อายุยืนหมื่นปีด้วยเห็ดหลินจือ ตามบันทึกในประวัติศาสตร์จีนโบราณ เห็ดหลินจือได้ถูกกล่าวขานว่าเป็นโอสถจากสวรรค์มานานกว่า สี่พัน ปี เนื่องจากเห็ดหลินจือมีชื่อเสียงทางด้านการรักษาโรคต่างๆ จักรพรรดิและผู้ครองนครต่างๆ จึงพากันส่งทหารและผู้คนออกเสาะแสวงหาเห็ดหลินจือ ซึ่งเป็นสมุนไพรหายากไปทั่วแผ่นดินเนื่องจากเชื่อว่าการรับประทานเห็ดหลินจือจะช่วยคงความเป็นหนุ่มสาว ช่วยบำรุงสุขภาพและทำให้มีอายุยืนยาว แต่เนื่องจากความหายากของเห็ดหลินจือนี้เอง ทำให้จำกัดอยู่เฉพาะเหล่ากษัตริย์ คหบดี และขุนนางชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น จากตำราแพทย์โบราณ เปิ่นเฉาเจียงมู ที่ได้รวบรวมสุดยอดสมุนไพรในประวัติศาสตร์จีนตลอดกว่า สี่พัน ปี ปรมาจารย์ทางการแพทย์ ลี่ซื่อเจิน ได้บรรยายสรรพคุณของเห็ดหลินจือไว้ดังนี้ เห็ดหลินจือช่วยเพิ่มพลังชีวิต รักษาโรคแน่นหน้าอก บำรุงหัวใจ เป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้มีกำลัง ทำให้ความจำดี ทำให้ประสาทสัมผัสต่างๆดีขึ้น ส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิต ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สีหน้าแจ่มใส ชะลอความแก่ รักษาและต้านมะเร็ง รักษาโรคตับ ขับปัสสาวะ ปรับความดันโลหิตทั้งสูงและต่ำ ภาวะมีบุตรยาก การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โรคภูมิแพ้ โรคประสาท ลมบ้าหมู เส้นเลือดอุดตันในสมอง แก้โรคอัมพฤกษ์ ปวดเมื่อย ปวดข้อ โรคเกาต์ เส้นเลือดหัวใจ ริดสีดวงทวาร อาหารเป็นพิษ แผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ หากรับประทานเป็นประจำ จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุวัฒนะดั่งเทวดา เห็ดหลินจือมีต้นกำเนิดจากภูเขาในประเทศจีน ซึ่งชาวจีนค้นพบมายาวนานกว่า สี่พัน ปี ว่ามีคุณค่าสามารถป้องกันและบำบัดรักษาโรคในร่างกายเราได้เป็นอย่างดี และมีประสิทธิภาพทางยามากที่สุด เห็ดหลินจือมีอยู่หลายชนิดหลายร้อยสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่นิยมนำมาปรุงเป็นยาที่ดีที่สุดคือ เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงนอกจากนี้ในสมัยจีนโบราณยังใช้เห็ดหลินจือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ในระยะ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา ในประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี สหรัฐอเมริกา และประเทศในแถบยุโรป ได้มีการวิจัยเกี่ยวกับสรรพคุณทางยาของเห็ดหลินจือ ซึ่งพบว่าในเห็ดหลินจือมีสารออกฤทธิ์และสารที่มีสรรพคุณทางยาเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น หนึ่ง สารโพลีแซคคาไรด์ช่วยบำบัดโรคมะเร็งและยับยั้งการเกิดมะเร็ง สอง กรดกาโนเดริก มีฤทธิ์ลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด ต้านสารพิษในตับ ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งตับ สาม กาโนเดแรน มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ลดการอักเสบ สี่ อะดีโนไซน์ ออกฤทธิ์ยับยั้งการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดในผู้ป่วยโรคหัวใจ หรือความดันสูง แก้โรคอัมพฤกษ์อัมพาต ห้า กาโนสเตอโรน กระตุ้นการทำงานของตับ หก สารในกลุ่มโปรตีน กระตุ้นภูมิต้านทาน เจ็ด เบต้าดีกลูเคน มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงหัวใจ ต้านการอักเสบ แปด สารอินเตอร์ลิวคิน ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน เก้า สารเฮมิเซลลูโลส ต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเกิดโรคมะเร็ง สิบ อัลคาลอยด์ ทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น สิบเอ็ด เยอร์มาเนียม กำจัดสารพิษในร่างกาย ทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้น กระตุ้นภูมิต้านทาน เพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว ลดอาการปวดต่างๆ สิบสอง ไลโซไซม์ และโปรตีเอส ลดอาการอักเสบเรื้อรัง แก้โรคหอบหืด แก้ไอ แก้เสมหะ แก้สิว ลอกฝ้า กระ ชะลอความแก่ และลดริ้วรอยก่อนวัย สิบสาม สารอาหาร เกลือแร่ วิตามิน กรดอะมิโน กรดไขมัน ใยอาหาร เอนไซม์ จากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และความเจริญของสังคม การแพทย์ที่สืบทอดตามประเพณี จะยอมรับและให้ความสำคัญเรื่องการรักษาโดยธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่าแพทย์ทางเลือก วิธีการรักษาโดยธรรมชาติ คือการใช้สมุนไพรในการรักษา ทำการรักษาอย่างเหมาะสม เพราะจะปลอดภัยกว่า และมีผลข้างเคียงน้อยกว่า การใช้ยาที่มีสารเคมี สมุนไพรที่ตำราการแพทย์ต่างๆพูดถึง มีจำนวนมากกว่า สามพัน ชนิด เห็ดหลินจือ คือสุดยอดสมุนไพรที่ถูกกล่าวถึง เป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการของคนทั่วไปมากที่สุด คุณสมบัติและประสิทธิภาพในการใช้เห็ดหลินจือรักษาโรคควบคู่กับยาแผนปัจจุบัน ซึ่งพอยกตัวอย่างได้มีดังนี้ หนึ่ง มีสรรพคุณในการบำรุงผิวหน้าและเสริมความงาม การป้องกันการแก่ชรา รักษาและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง สอง บำรุงหัวใจ ระงับประสาท สามารถใช้กับร่างกายที่อ่อนแอเพราะขาดเลือด สาม ใช้ในการรักษาประสาท และบำรุงกระดูกและเส้นเอ็น สี่ การควบคุมความดันโลหิตสูง ควบคุมเบาหวาน รักษาอาการภูมิแพ้ ห้า กระตุ้นตับและไตให้ทำงานเป็นปกติ ป้องกันพิษจากยาปฏิชีวนะ หก ช่วยลดไขมันในเลือด แก้โรคปวดต่างๆ เจ็ด การรักษาโรคริดสีดวงทวาร โรคผิวหนังต่างๆ แก้โรคปอด ปรับสมดุลให้ต่อมต่างๆในร่างกายทำงานไม่บกพร่อง แก้โรคนอนไม่หลับ แก้สิวฝ้า แปด เพิ่มภูมิคุ้มกันโรคแก่ร่างกาย และป้องกันโรคมะเร็ง ต่อต้านอนุมูลอิสระ เก้า ใช้ในการรักษาอันเกิดจากผลข้างเคียง ที่ใช้แสงรังสีรักษาโรคมะเร็ง ลดความเจ็บปวด ช่วยให้รับประทานอาหารได้มากขึ้น นอนหลับสบาย ลดความกังวล ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น สิบ ใช้ป้องกันการแพร่กระจายของโรคมะเร็ง และป้องกันการเกิดซ้ำใหม่ มีกรณีศึกษามากมายที่มหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศจีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่นหลายแห่งได้ศึกษาทดลองให้สารเห็ดหลินจือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำหนักตัวหนู หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งเป็นโรคมะเร็ง และพบว่าสามารถหยุดเซลล์มะเร็งได้ถึง เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังทดลองต่อไปเกี่ยวกับวงจรชีวิตของหนู ระหว่างหนูสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือหนูที่ได้รับสารเห็ดหลินจือ กับกลุ่มที่สองคือหนูที่ไม่ได้รับสารเห็ดหลินจือ ผลการทดลองปรากฏว่าหนูที่ไม่ได้รับสารเห็ดหลินจือ มีวงจรชีวิตอยู่ได้แค่สองปีก็ตาย แต่หนูที่ได้รับสารจากเห็ดหลินจือนั้น มีวงจรชีวิตที่ยืนยาวกว่าหลายเท่า เพราะสามารถมีชีวิตยืนยาวได้มากกว่าเจ็ดปี นั่นแสดงให้เห็นว่าเห็ดหลินจือมีส่วนสำคัญโดยตรงที่ทำให้หนูมีช่วงชีวิตที่ยืนยาวเราอาจกล่าวโดยสรุปเกี่ยวกับสรรพคุณของเห็ดหลินจือในเชิงวิทยาศาสตร์ได้ดังนี้ หนึ่ง ช่วยยับยั้งการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่ผิดปกติ ซึ่งจะมีประโยชน์ช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง สอง ช่วยลดผลข้างเคียงของการใช้ยามะเร็งทั้งทางเคมีและรังสี ซึ่งจะมีประโยชน์ในการร่วมกับการรักษาด้วยยาเคมี รังสีในผู้ป่วยมะเร็ง ช่วยให้ผู้ป่วยทนต่อยาได้มากกว่าสาม ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซึ่งการที่ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นนั้น จะมีประโยชน์มากมายมหาศาล เช่น เราพบว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันสูง โอกาสที่เซลล์มะเร็งจะแพร่หรือรุกลามนั้นจะมีโอกาสลดลง และพบว่าจะมีอัตราการมีชีวิตยืนยาวกว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ นอกจากนี้จะช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆ เช่น ไวรัสหรือแบคทีเรียที่อาจจะมาทำอันตรายแก่ร่างกายของเรา สี่ มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ พบว่าอนุมูลอิสระเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดโรคเรื้อรังต่างๆมากมาย เช่น เบาหวาน ความดัน เส้นเลือดอุดตัน ไขมันสูง เป็นต้น และพบว่าเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่อาจก่อให้เกิดฝ้า กระ ริ้วรอยก่อนวัย ดังนั้นการรับประทานเห็ดหลินจือ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจึงมีประสิทธิภาพในการช่วยชะลอความแก่ ช่วยให้ผิวแข็งแรง ห้า ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งจะมีประโยชน์ในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน หก ช่วยลดระดับไขมันในเลือด และช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ซึ่งจะมีประโยชน์ในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิต เช่น กลุ่มที่มีปัญหาหลอดเลือดตีบ หรือมีความดันโลหิตสูง เจ็ด ช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจ ซึ่งจะมีประโยชน์ในผู้สูงอายุ คือไม่ทำให้เหนื่อยง่าย ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยให้ไม่เป็นลมง่าย และยังช่วยในคนที่มีปัญหาความดันโลหิตต่ำ แปด ช่วยบำรุงตับ ไต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขจัดสารพิษ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ป้องกันโรคตับแข็ง ช่วยให้ปัสสาวะดีขึ้น เป็นต้น เห็ดหลินจือสามารถรักษาความอ่อนแอของร่างกาย เพิ่มความสามารถในการต้านทานโรคได้ดังนี้ เกี่ยวกับหัวใจ เห็ดหลินจือสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของหัวใจ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดบริเวณหัวใจ ปรับการเต้นผิดปกติของหัวใจ เพิ่มการหมุนเวียนของเลือด ทั้งยังสามารถป้องกันการขาดเลือดของกล้ามเนื้อหัวใจ ลดไขมันในเลือด ลดความดันโลหิต ทำให้หลอดเลือดอ่อนตัว เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อหัวใจ ลดความเข้มข้นของเลือด ขจัดไขมันในเลือด โรคหลอดเลือดแข็งตัว และโรคเส้นเลือดหัวใจอื่นๆอีกด้วย เกี่ยวกับตับ ตับคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์ นอกจากจะมีหน้าที่ลำเลียงสารอาหารสำคัญ เพื่อไปบำรุงอวัยวะส่วนอื่นๆแล้ว ตับยังเป็นที่ฟอกพิษในร่างกายมนุษย์ มีหน้าที่ขจัดสิ่งมีพิษออกจากร่างกาย ถ้าตับทำงานผิดปกติ เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าตับถูกทำลาย ระบบการขับถ่ายของเสียออกไปจะมีปัญหา การเสริมสร้างของใหม่ขึ้นมาแทนที่ จะเกิดการสับสนของมีพิษจึงมีโอกาสเข้าไปในร่างกายมนุษย์ ทำลายอวัยวะส่วนอื่นๆ ดังนั้นหากตับมีปัญหา คนเราจะมีอาการเหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร ผิวจะเป็นสีเหลือง เพราะประสิทธิภาพการขับพิษของตับลดลง ทำให้พิษที่อยู่ในร่างกายสะสมเป็นจำนวนมาก อวัยวะส่วนอื่นๆถูกทำลาย จึงเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดเห็ดหลินจือไม่เพียงแต่มีสรรพคุณป้องกันตับถูกทำลาย แต่ยังสามารถยับยั้งพิษที่จะเพาะพันธุ์ในเซลล์ของตับ เพิ่มประสิทธิภาพขับพิษของเซลล์ตับ อีกทั้งยังส่งเสริมให้เซลล์ตับเกิดใหม่ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตับ เกี่ยวกับสมอง สมองคืออวัยวะสำคัญที่สุดในร่างกายของเรา สมองมีหน้าที่ควบคุมการสั่งการเคลื่อนไหว พฤติกรรม และรักษาสมดุลภายในร่างกาย เห็ดหลินจือช่วยให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมากขึ้น บำรุงเซลล์ประสาท ช่วยให้การเต้นของหัวใจดีขึ้น ความดันโลหิตได้สมดุล ช่วยปรับสมดุลของของเหลวในร่างกาย นอกจากนี้ เห็ดหลินจือยังทำให้มนุษย์มีความจำดีขึ้นช่วยปรับการควบคุมอารมณ์ให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เห็ดหลินจือยังช่วยในการนอนหลับดีขึ้น หลับได้ลึกขึ้น ผู้ป่วยใช้ยากล่อมประสาทลดลง เกี่ยวกับใบหน้า เห็ดหลินจือช่วยให้ผิวพรรณดี ใบหน้าขาว ไม่ดำง่าย อีกทั้งยังทำให้ผิวหนังสามารถต้านแสง ยู วี ได้มากขึ้น ต่อต้านมะเร็งผิวหนัง เพราะเห็ดหลินจือมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์ เห็ดหลินจือทำให้เลือดไหลเวียนดี ช่วยชะลอความแก่ นอกจากนี้เห็ดหลินจือยังช่วยขจัดสิว ฝ้า หรือกระต่างๆอีกด้วย เกี่ยวกับตา เห็ดหลินจือช่วยทำให้สายตาดีขึ้น เพราะมีสารบำรุงประสาทตา ทำให้เซลล์ประสาทตาต่างๆทำงานไม่บกพร่อง เกี่ยวกับปอด เห็ดหลินจือช่วยให้การแลกเปลี่ยนก๊าซและการใช้ออกซิเจนของปอดดีขึ้น เมื่อเราหายใจเข้า อากาศจากภายนอกเข้าสู่อวัยวะของระบบหายใจไปยังถุงลมในปอดที่ผนังของถุงลมมีหลอดเลือดฝอยติดอยู่ ดังนั้นเมื่ออากาศผ่านเข้ามาถึงถุงลมจึงมีโอกาสใกล้ชิดกับเม็ดเลือดแดง ซึ่งไหลมาพร้อมกับเลือดภายในหลอดเลือดฝอยมากขึ้น จากนั้นออกซิเจนในอากาศซึ่งมีมากกว่าออกซิเจนในเลือดก็จะซึมผ่านผนังถุงลมและผนังหลอดเลือดฝอยนี้เข้าสู่เม็ดเลือดแดงได้มากขึ้น ทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ต่างๆในร่างกายสมบูรณ์และส่งมาทางเม็ดเลือดแดงและออกจากเม็ดเลือดผ่านผนังออกมาสู่ถุงลมดีขึ้นทำให้ไม่เหนื่อยง่าย การควบคุมสมดุลของความเป็นกรดด่างในเลือดดีขึ้น ซึ่งมีความสำคัญต่อประสิทธิภาพของการทำงานของเอนไซม์และอวัยวะต่างๆ เห็ดหลินจือยังมีสรรพคุณระงับการไอ ขับเสมหะ ลดอาการไอหืด ไอหอบ ทำให้เนื้อเยื่อในหลอดลมเกิดขึ้นใหม่ ป้องกันการแพ้ทางอากาศ จึงสามารถรักษาโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง อาการภูมิแพ้ และอาการหืดหอบได้ เกี่ยวกับไต เห็ดหลินจือช่วยบำรุงไต และขับปัสสาวะ ทำให้ไตแข็งแรง ไม่ปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืน ไตทำงานน้อยลง ไตมีความเกี่ยวพันกับหู ดังนั้น เห็ดหลินจือยังรักษาอาการหูอื้อ หูหนวก ระงับอาการประสาท ทำให้นอนหลับสบาย รักษาโรคประสาทอ่อนๆได้อีกด้วยเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการย่อยอาหารที่มีสภาพแวดล้อมเป็นกรด โดยมักจะมีค่า พี เอช อยู่ประมาณ สาม ถึงสี่ โดยขึ้นกับอาหารที่รับประทานและปัจจัยอื่นๆ เห็ดหลินจือมีตัวยาไปกระตุ้นให้การเผาผลาญอาหารดีขึ้น โดยทำให้การสร้างเอนไซม์เพื่อช่วยในการย่อยอาหารดีขึ้น โดยการเร่งการย่อยสลายสารอาหารโมเลกุลใหญ่ให้เล็ก โดยอาศัยการทำงานของกรดเกลือ เพื่อให้ง่ายต่อการดูดซึมที่ลำไส้เล็ก เกี่ยวกับม้าม ม้ามเป็นตัวแทนของระบบย่อยอาหาร และเป็นตัวแทนของระบบภูมิคุ้มกัน คนในปัจจุบันทำงานหนัก ทำให้การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ทำให้ระบบการย่อยผิดปกติ บวกกับทำงานหนัก ร่างกายจึงทนไม่ไหว ระบบภูมิต้านทานโรคภายในร่างกาย ค่อยๆเสื่อมสภาพลง เห็ดหลินจือมีสรรพคุณทำให้จิตใจสงบและระงับประสาท สามารถผ่อนคลายประสาทที่ตึงเครียด ป้องกันเนื้อเยื่อในกระเพาะแตก ช่วยให้การขับถ่ายสะดวก สามารถรักษาโรคกระเพาะเรื้อรัง ปรับปรุงประสิทธิภาพของลำไส้และกระเพาะ รักษาโรคท้องร่วง ท้องผูก และลดกรดในกระเพาะที่มากเกินไป เกี่ยวกับเนื้องอก เนื้องอกเกิดจากสารปกติในร่างกายมนุษย์กลายเป็นเซลล์ที่ไม่ปกติและขยายตัวไปอย่างไม่หยุดยั้ง เห็ดหลินจือเพิ่มความสามารถของภูมิต้านทานโรค สามารถกำจัดเซลล์เนื้องอกได้ คนชราและผู้ที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำ โอกาสเกิดเนื้องอกจะมีมาก เห็ดหลินจือมีประสิทธิภาพการปรับเพิ่มภูมิต้านทานโรค จึงสามารถป้องกันเซลล์ไม่ให้เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เพิ่มความสามารถในการต้านทานโรคของเซลล์ ลดโอกาสในการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งได้ เกี่ยวกับเบาหวาน โรคเบาหวานคือโรคชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้น เนื่องจากน้ำตาลในโลหิตของร่างกายมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกัน อินซูลินของร่างกายลดลง อินซูลินเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ตับอ่อนผลิตออกมา เพื่อย่อยทำให้น้ำตาลในเลือดกลายเป็นพลังงาน หรือสารบำรุงต่างๆ ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่มากเกินไป และถูกขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะ การรักษาเบาหวานคือต้องฉีดอินซูลินเข้าไปในร่างกาย หรือรับประทานยาลดน้ำตาลในเลือด แต่การรักษาแบบนี้จะมีผลข้างเคียงอยู่บ้าง การรับประทานเห็ดหลินจือไม่เพียงแต่ช่วยรักษาโรคเบาหวาน แต่ยังกระตุ้นตับอ่อนให้ทำงานดีขึ้น เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของอินซูลินในเลือด ทั้งยังไม่เกิดผลข้างเคียงอีกด้วย เกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ สาเหตุการเกิดต่อมไทรอยด์ส่วนมากเกิดจากการรับประทานอาหารไม่สมดุล มีอาการเครียดทางประสาท จิตใจไม่ปกติ มีปัญหาของการหลั่งของฮอร์โมนในร่างกาย จึงทำให้ฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์เพิ่มขึ้น หรือลดลงผิดปกติ เห็ดหลินจือไม่เพียงแต่จะเพิ่มภูมิต้านทานโรค แต่ยังช่วยปรับความสมดุลให้ต่อมฮอร์โมนต่างๆภายในร่างกาย ให้ทำงานเป็นปกติอีกด้วย เกี่ยวกับต่อมลูกหมาก เห็ดหลินจือมีผลในการรักษาโรคขับปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์ เช่น ต่อมลูกหมากอักเสบ ต่อมลูกหมากมีเนื้องอก ปวดต่อมลูกหมาก รวมทั้งการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โดยต่อมลูกหมากในปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เนื่องจากสาเหตุที่เกิดของโรคยังไม่แน่ชัด แต่จากการรักษาคนไข้ของแพทย์ทางเลือก พบว่าการใช้เห็ดหลินจือรักษาโรคต่อมลูกหมากจะได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจ ผลจากการรักษาด้านความงามของเห็ดหลินจือ ขจัดฝ้า บำรุงไต รักษาลมปราณ ภายใต้แสงแดดอันแรงจ้า ผิวหนังจะเกิดปฏิกิริยาในการป้องกันรักษาตัวเอง คือทำให้ผิวหนังของภายนอกหนาขึ้น และจะไปขัดขวางการขับถ่ายของเสียออกทางผิวหนัง ทำให้ผิวหนังหยาบกร้าน ทั้งยังเกิดฝ้า ถ้าทานเห็ดหลินจือเป็นประจำ จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเสริมสร้างเซลล์ผิวหนังขึ้นมาทดแทน ทำให้ผิวหนังไม่ด้านหรือหยาบกร้านอีกต่อไป อวัยวะต่างๆภายในปรับตัว ทำให้ฝ้ากระค่อยๆจางหายไป ลดรอยย่น บำรุงปอด บำรุงม้าม ทำให้ผิวชุ่มชื้น สาเหตุการเกิดรอยย่น เพราะผิวหนังเหี่ยวลง เนื่องจากไม่มีออกซิเจนไปเลี้ยงอย่างเพียงพอ หรืออาจขาดสารบำรุง และอยู่ภายใต้แสงอัลตราไวโอเลตเป็นเวลานานๆ หรือมีโรคประจำตัว เห็ดหลินจือสามารถเพิ่มการขับถ่ายของเก่า และเสริมสร้างของใหม่ให้ร่างกาย ทำให้การหมุนเวียนของเลือดสะดวกไปทั่วร่างกาย และสมรรถนะของร่างกายสมดุลมากขึ้น จึงสามารถลดรอยย่นทั้งในทางตรงและทางอ้อมได้ กำจัดสิว คลายพิษ สิวเกิดบนใบหน้า เนื่องจากฮอร์โมนในร่างกายขาดสมดุล รวมทั้งมีอาการเครียด นอนไม่พอ ตับไตทำงานไม่ปกติ หรือเกิดมลพิษทางอากาศ บางครั้งเป็นเพราะใช้เครื่องสำอางเป็นระยะเวลานาน จนทำให้มีสิวเกิดขึ้น เห็ดหลินจือมีสรรพคุณในการปรับการทำงานของอวัยวะภายใน ลดการอักเสบ และชะลอการเกิดผลข้างเคียงจากยา หรือเครื่องสำอางต่างๆ จึงสามารถแก้ปัญหาเรื่องสิวได้อย่างน่ามหัศจรรย์ สรรพคุณของเห็ดหลินจือที่มีต่อการรักษาโรคต่างๆ ได้มีการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เห็ดหลินจือสามารถฟอกเลือดในร่างกายมนุษย์ได้ ทำให้เลือดลมเดินสะดวก ขจัดพิษในร่างกาย ทำให้เซลล์เกิดการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้น อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทำงานเป็นปกติ ปรับปรุงร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรง เพิ่มภูมิคุ้มกันโรค โดยเฉพาะต่อโรคต่างๆที่เกิดจากเลือดเดินไม่เป็นปกติ จะมีผลดีเป็นอย่างมาก ถ้าหากรับประทานเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง ไร้โรคภัยไข้เจ็บ และทำให้มีอายุยืนยาว
โดยสรุปแล้วเห็ดหลินจือเป็นสมุนไพรชั้นยอด มีคุณสมบัติในการบรรเทาและรักษาโรคได้อย่างมากมายดังนี้ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคผิวหนัง โรคไวรัสตับอักเสบ A B C D โรคตับ โรคไต โรคไขมันในเลือดสูง โรคภูมิแพ้ โรคหัวใจ โรคมะเร็งชนิดต่างๆ โรคไซนัสอักเสบ ภาวะโลหิตจาง โรค เอส แอล อี โรคสะเก็ดเงิน โรคหอบหืด โรคริดสีดวงทวาร โรคไทรอยด์เป็นพิษ แก้ปัญหาวัยทอง โรคนอนไม่หลับ โรคประสาทอ่อนๆ โรคปอดอักเสบ โรคต่อมลูกหมากโต โรคนิ้วล็อก ทำให้ไม่ปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาเป็นปกติ รักษาโรคเครียด แก้ภาวะกรดไหลย้อน ทำให้ระบบการไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น นอกจากนี้เห็ดหลินจือยังทำให้ตับ ไต ม้าม กระเพาะอาหาร และลำไส้แข็งแรง ทำงานเป็นปกติ ทำให้เลือดไปเลี้ยงเซลล์สมองได้ดี มีตัวยาบำรุงสมอง บำรุงปอด บำรุงหัวใจ บำรุงเลือด กำจัดโลหะหนักในหลอดเลือด ทำให้ต่อมฮอร์โมนต่างๆภายในร่างกายทำงานเป็นปกติ ปรับปรุงประสิทธิภาพลำไส้ และกระเพาะอาหาร ล้างพิษในลำไส้ใหญ่ ป้องกันการแก่ชรา บำรุงผิวหน้า ช่วยให้ผิวพรรณดีขึ้น หยุดปัญหาผมร่วง ทำให้ผมดกดำขึ้น ช่วยขจัดฝ้า กระ รักษาสิวที่หน้า สิวที่หลัง และสิวเสี้ยนที่จมูกเป็นต้น
แล้วทำไมต้องนำเห็ดหลินจือมาผสมกับสมุนไพร การบริโภคเห็ดหลินจือไม่ว่าจะผ่านการต้มหรือนำมาบดใส่แคปซูลแล้วนำมารับประทานนั้น ร่างกายจะสามารถดูดซึมตัวยาจากเห็ดหลินจือได้น้อยมาก หรือแทบไม่ได้เลย ดังนั้นจึงมีการค้นคว้าหาสมุนไพรต่างๆที่จะนำมาผสมกับเห็ดหลินจือเพื่อให้ดึงตัวยาในเห็ดหลินจือออกมาจากการค้นคว้าพบว่าเมื่อนำเห็ดหลินจือมาผสมกับสมุนไพรคือโสมเกาหลี กระชาย และตัวยาอื่นๆ โดยผ่านขบวนการผลิตที่สะอาดทันสมัยและได้มาตรฐาน ก็จะได้ยาตำรับใหม่ขึ้นมา คือยา บี แอล เก้าสิบเก้า นั่นเอง ยา บี แอล เก้าสิบเก้า นี้มีสรรพคุณทางยาดีมาก เพราะผู้ที่ได้ทานจะได้รับตัวยาทั้งหมดจากเห็ดหลินจือโดยตรง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะสมุนไพรต่างๆที่นำไปผสมกับเห็ดหลินจือนั้น จะดึงตัวยาที่มีมากมายในเห็ดหลินจือออกมา เพื่อให้ร่างกายได้ดูดซึมได้อย่างเต็มที่ และเป็นตัวพาฤทธิ์ยากระจายไปทั่วร่างกายอีกด้วย ดังนั้นเมื่อท่านได้ทานยา บี แอล เก้าสิบเก้ ที่มีส่วนผสมหลักคือเห็ดหลินจือแดงแล้ว ร่างกายจะดูดซับตัวยาทั้งหมดจากเห็ดหลินจือได้อย่างเต็มที่ ท่านจะรู้สึกว่าร่างกายของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ท่านจะมีสุขภาพดีขึ้น ร่างกายแข็งแรง อวัยวะต่างๆ ต่อมฮอร์โมนต่างๆ ทำงานเป็นปกติ ผิวพรรณ หน้าตาจะดูดีขึ้น และอาการของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ จะลดน้อยลง โดยเฉพาะผู้ป่วยที่กำลังพักฟื้น และมีร่างกายอ่อนแอ จะกลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆ ยา บี แอล เก้าสิบเก้า ผลิตจากเห็ดหลินจือผสมสมุนไพร มีเห็ดหลินจือแดงเป็นส่วนผสมหลัก ได้ขึ้นทะเบียนกับทางคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้อง เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ทะเบียน อย. เลขที่ จี ยี่สิบแปดทับห้าสิบเอ็ด หนึ่งขวดบรรจุ ห้าสิบ แคปซูล รับประทานได้ตั้งแต่เด็ก หก ขวบถึงคนชรา โดยทานก่อนอาหารหรือเวลาท้องว่าง หากทานบำรุงร่างกายให้ทานครั้งละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารเช้าเย็น ถ้าทานรักษาโรค ทานครั้งละสองแคปซูลก่อนอาหารเช้าเย็น หากท่านใดเป็นโรคมากๆ ให้ทานเพิ่มมื้อกลางวันสองแคปซูลก่อนอาหารอีกหนึ่งมื้อ เท่านี้ท่านก็จะมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ไร้โรคภัยไข้เจ็บอย่างยั่งยืน ยา บี แอล เก้าสิบเก้า สามารถทานควบคู่กับยาแพทย์แผนปัจจุบันได้ และสามารถทานได้ตลอดชีวิตไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น พิเศษวันนี้สั่งซื้อ สาม ขวดในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซื้อ หก ขวดในราคาเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ ศูนย์ หก จัดส่งฟรีทั่วประเทศ